ไอ้สัตว์กูแดกเข้าไปอ่ะมึงก็อยากว่า feel แบบอือ
ข้างในเนี่ยมันจะมีน้ำน้ำเห็นไหม
สวัสดีครับขอของดารานะครับอยากจะบอก เอฟ ซี นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยช่องของแจ็คแฟนฉันนะครับมีโล่เงินแล้วนะฮะช่วยผมหน่อยนะครับเมตตาสงสารผมด้วยนะครับไปบอกพี่ๆน้องๆว่าให้กด subscribe ช่องแจ็คแฟนฉันนะครับถ้าได้ล้าน sub อยากให้ผมทำอะไรตอบแทนบอกได้เลยครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับบอกเพื่อนๆกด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 เยอะๆนะครับกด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  วันนี้ขอของดารานะครับผมก็ผมจะไปหาพระเอกนะครับผมที่ต้องบอกว่าดังมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผันตัวมาเป็นพิธีกรซีศิวัฒน์ครับเดี๋ยวโทรหา ซีศิวัฒน์ เขานัดกูบ่ายโมงตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วกูยังไม่ออกเลย กูเป็นดาราใช้ได้ปะ
ใครผิดนัดเนี่ย
กู ไอ้เหี้ยไปช้ามันเท่ไง
เอา เออ
แต่ไม่รับเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้ว เราเอาของเจ๊แดงนะครับมาฝากคุณซีกับคุณเอมี่นะครับ พี่ครับบ้านซีศิวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป็น เป็นน้องพี่ซีหรือว่าเป็น
เป็นพ่อบ้านครับ
อ๋อพ่อบ้าน สวัสดีครับคุณเอมี่โอ้โหสวัสดีครับพี่พี่ทีมงาน มาดามแม่คุณวูดดี้เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ
พี่มดสวัสดี
สวัสดีซีอีดอก
อ้าวแล้วมาทำไมเนี่ยไอ้มด
มาตีได้คู่ไงไอ้เหี้ย
อ๋อ
อีหนุ่มกันใจไม่มากูคนเดียวเลย
อ๋อ อ๋อจริงป่ะแม่สบายดีนะ
สบายดี
แม่สบายดี
เอ้ยเจ
เออเพิ่งไปเพิ่งไปขี้มาเลยตูดเปียกมาเลยเนี่ย
โอ้ยเจจริง
มึงมาทำอะไรเนี่ย
ขอของดาราไง
ก็รู้แล้ววันนี้วันนี้กูถ่าย Now You See Me
อ๋อที่ทะเลาะกันแล้วก็เลยแยกกันทำนะ ทำไมไม่ยอมเมียวะซีเอ้ย
ใครทะเลาะกัน
อ่าไอ้น้องๆตากล้องเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศพี่ซีให้ดีๆนะ
ได้ครับผม
อ้าวไอ้ไม่ทักกันแล้วเอาไม่คุยกันคนหนึ่งครับผมคนหนึ่งครับบอสเทปละห้าพันจบเลยได้ไหม
ทำไม ไม่พูดครับเพราะว่าได้กับบอส
ได้ครับบอส
นี่เป็นไง
แม่บอส
เป็นไง
บอสด้วย
บอสพ่อ
เป็นไง เทปละห้าพันจบเลย
ไอสัตว์กูบอส
มารยาทมีไหมใส่กางเกงอะไรเนี่ย
ก็อยู่บ้านก็ยังไม่รู้เลยอยู่ๆก็
โอ้โห ไอ้บ็อกเซอร์
ไม่รู้ได้ยังไงเมื่อกี้ยังบอกเขาอยู่เลยเดี๋ยวแจ็คมา
เออไม่ให้เกียรติรายการเลยอ่ะ อ้าวโหล็อกเหรอโอ้รู้เตียง เที่ยเหมือนบอลเลยอะไรเนี่ยเสื้อดังนะเนี่ยนี่
อ่านี่เสื้อตัวนี้เราก็เห็นน้องมันบอกว่าเสื้อตัวนี้หายาก
เออ
ให้คนกันเองเลย สองพัน เราก็ เอฟ เลยมีคนบอกเฮ้ยพี่เสื้อตัวนี้เท่าไหร่ซื้อมา สองพัน โหพี่นี่ก็ขายแค่ หนึ่งพันสองร้อย เองนะ
จากใครวะ
จ่ายสัตว์นี่แหละ
ไอ้นี่ไอ้น้องคนนี้
เออที่เมื่อวานคุยบอกว่าล่าสุดที่ไปที่ไปอาบอบนวดมาคือไง
นวดกระโปรงไม่ใช่อาบนวด
อ่าเป็นไงเป็นไงนวดผม
ไปกับใครอ่ะ
ก็มีหลายคนดาราแต่เป็นอักษรย่อแต่คนหนึ่ง
อ่า ชื่อย่อชื่อย่อบอกมา
ผัวพี่เหรอผัวพี่ไม่มีผัวพี่เรียก
มีอะไร เออ
เราดี
ใช่ที่พูดถึงนี่คือ
คือน้ำลายทำไมอ่ะ
ที่พูดถึงนี่คือ
คือน้ำลายทำไม
คือแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
เรื่องจริงอุ้ยตก ตบจริงด้วย
เนี่ยสันดานเลยเรียกมาเนี่ย
ไม่มี
แล้วรอพอเข้ามานะผมแลกบัตรปุ๊บเขาบอกอ๋อมาบ้านไอซีเหรอพูดคำนี้
รอพอเหรอไม่มีทางรอพอหมู่บ้านนี้คือเขานิสัยดีหมด
ใช่
ขอของดาราบ้านไอซีขอของดาราบ้านไอซี
เขาพูดเขาเนี่ย อ๋อ
เขาพูดงี้เลยเหรอ
เขาพูดคำนี้อุ้ยมาดามแม่
เอ้ยกาแฟมาแล้วนี่นี่กาแฟมาแล้ว
เออดูแลดีมากเลย
อันนี้นี่นี่
ของคุณวูดดี้อร่อยนะเนี่ยแม่เขาเนี่ยมาดามแม่เนี่ยกะหรี่ปั๊บอะทำไมชอบสั่งกะหรี่มา
เออ
โชว์เมียด้วย
กะลิมีปั๊บด้วย
อ๋อมีปั๊บด้วย
มีปั๊บด้วยสิมีปั๊บด้วยแล้วคือเวลาเวลาคือมึงมาบ้านดาราก็มึงก็มาอย่างนี้เลย
ใช่ไม่มีค่าตัวไม่มีเลย Hi you พี่วูดดี้สวัสดีครับ
พี่วูดดี้สวัสดีครับ
นี่มาดามแม่มาดามแม่ครับ
อร่อยมากครับพี่วูดดี้ ชอบ ผม
นี่มีข้าวคลุกกะปิด้วยครับ
ชอบ ผมชอบผมชอบอันนี้มากฮะพี่วูดดี้กะหรี่ปั๊บอร่อยมาก
นี่นี่นี่ข้าวคลุกกะปิพี่
อร่อยมากเลยทีมงานกินเกลี้ยงเลยฮะ
ไปสั่งกันเยอะๆนะ เอฟ ซี นะ
อร่อยอร่อย
ของอ่าแม่พี่วูดดี้นะครับผมมาดามแม่นะครับไปสั่งกันได้เลย
อร่อยอร่อยกูกัน
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกินแล้วรีวิวให้นะพี่วูดดี้นะ
กินเลยอย่างงี้กินเลยกินเลยดีกว่า
ได้ครับพี่วูดดี้
คือผมชอบ มึงต้องคลุกก่อนสิไม่คลุกไม่คลุกได้ไงล่ะ
อ๋อ
มึงต้องคลุกก่อน
โอเคครับ
เนี่ยทั้งหมูหวาน ทั้งพริก
อร่อย
อืม
แรงไหม
เหม็นน่ะ
แต่กินข้าวคลุกกะปิไม่กล้าจุ๊บแฟนนะ อ่ะงั้นพี่ทำให้เขาดู
จูบจูบ ไอ้แจ็ค
อุ้ยข้าวข้าวข้าว
เอา ไอ้แจ็ค
ข้าว โอเคพี่วูดดี้ไม่กลัวแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออโอเคพี่สวัสดีครับ
มันก็ปีเยอะไปหน่อยเนาะ
ไหนมึงกินดิ
ลองแลกจานกันนะ
ไม่ไม่เอา
อืมเอาเลยนะเพราะกล้องมันแช่นานแล้วลองแลกจานหน่อย ลองดูอ๋อ รู้เยอะ
อ๋อเมื่อกี้มึงทนเมื่อกี้มึงทนใช่ไหม
วัวกะจะพูดแล้ว ไอ้ตักกูแดกเข้าไปอ่ะมึงก็อยากมาแล้วฟิลแบบอู้ ตายครับตายตาย
แต่ว่าให้เขาแก้ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ
ผมกะจะคอมเมนต์เขาแต่ไม่กล้าเขาใจว่านายเก่าอ่ะ
แล้ว
แบบนายเค็มเกินไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
ก็มึงก็มึงทนทำไมล่ะทำไมไม่ได้คอนเทนต์เลยอ่ะ
เออกูแบบเราใส่ไม่พอหรอวะเมื่อกี้
ฮะ เออ
นิ่งวะ
ถ่ายโปรโมทนี่แกก่อนมาอันนี้มาดามแม่นะครับก็นี่นะครับเป็นกะหรี่ปั๊บอ่าไส้อะไรครับพี่
เมื่อกี้ที่บอกว่าเค็มป่ะ
อะไรนะไม่ใช่แม่สงสารแก ช่วยแกอันนี้นะครับไอ้กะหรี่ปั๊บนะครับเป็นพายพาย
เป็นพายพายไก่
อันนี้
ไก่นะครับ
ชอบกินมากเลย
เออ
เออนี่กินเลย
เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีน้ำน้ำเห็นไหม ข้างในเนี่ยมันจะมีน้ำน้ำเห็นไหม
อร่อยเครียดเรื่องที่วิดีโอคอลไปแล้วก็เสือกไปเปิดกล้องให้เขาเห็นมึงไปปกปิดซะแล้วไง
วิดีโอคอลได้แต่พอฉันโทรไปไม่เห็นคืออะไร
อันนี้เอาแล้วเนี่ยอันนี้เอา
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยงุนงิดนิดหน่อย
มึงก็เป็นไหมเหรอ
ไม่เคยผมไม่มีอ่ะ
ไม่มีวิดีโอคอลกันหรอก
อันนี้นี่เอางี้มึงเอาเรื่องมึงดีกว่าเอาเรื่องมึงอ่ะ
วิดีโอ เฮ้ยเฮ้ย เสื้อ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 โอ้ยขอโทษโอ้เสื้อแม่โอ้แม่แม่
ขอโทษก่อน
ขอโทษกูไม่ได้เยี่ยวแล้ว
ขอโทษก่อน ขอโทษกูก่อน ไปไหน
มึงเป็นทีมงานกูจริงปะเนี่ย มึงรู้กับเขาไหม
ไม่รู้เลยพี่
กูคิดไว้แล้วกูไม่น่าเยี่ยวเลย นี่คือบ้านคุณซีนะครับคุณเอมมี่นะฮะตอนนี้เราไม่มีการแกล้งกันแล้วเพราะเดี๋ยวแฟนๆเขาอยากดู
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้ นี่คือความฝันนะพี่เอมมี่เรื่องปลาคาร์ฟเนี่ยเคยมีปลาคาร์ฟแพงสุดตัวอะไรพี่
ฝันว่า ฝันว่าอะไร
เดี๋ยวลองถามคุณสิ
อุ้ย เรื่องราคาเนี่ยก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
มึงนี่ก็น่าจะรู้นะว่ามึงควรถามอะไรหรือไม่ควรถาม
ให้ผมพูดป่ะให้ผมพูดป่ะ
อ่ะพูดดิ
อย่างเนี้ยแสน
แฟนต้องทำอะไร
หนึ่งแสนฟาร์มที่บิวลี่อ่ะแสนกว่าเอาแต่หลอกเมีย
ไม่เราเรา
ไม่มีไม่ได้หลอก
บอกเมียสองสองหมื่น
ทำไมโกหกจัง โอเคโอเคลืมไปมีกบอยู่ อันเนี้ย
ไม่ได้โกไม่ได้โกหกแต่เราซื้อมาตัวนิดเดียวเราซื้อมาตัวเล็กคือพี่อ่ะรู้สึกมันเป็นความสุข ของเราเฉพาะตัวในช่วงเช้าเราดูเราเราก็ดูแล้วเราก็เพลินกับมันกินกาแฟดูมันว่ายไปว่ายมาคือปลาคาร์ฟแต่ละมึงดูอะไรเนี่ย
ดูทีมงาน
ปลาคาร์ฟแต่ละตัวคือเขา
ลุกลิกลุกลิก
นี่ตอนนี้เขาจะตื่นตื่นหน่อยเพราะว่า คนเยอะเขาเขาไม่เคยเห็นไงเขาก็จะแบบว่ายรวมๆกันเขาเป็นสัตว์สังคมนะ
โอ้ยมุมนี้สวยเนี่ยพี่ซีหรือพี่เอมี่เป็นคนชอบสวนสองคนนี้ใคร
พี่มี่ครับ
พี่มี่ใช่ไหมครับ
อืม
ชอบเพราะอะไรครับ
ก็มันแบบออกมาแล้วก็ได้แบบสบายตาเห็นอะไรเขียวๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม แล้ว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 ชอบมาทำอะไรตรงนี้ไปเลย
มึงเป็นไรมึงหลังๆมึงติดอ่างเยอะมากนะเป็นไรปะ
เวลาตื่นเต้นจะกลัว
อ๋อ
กลัวมากเลย
เห็นเวลาตรงไปเลือกไปเลือกโด่งเลือกเด็กอะไรตื่นเต้นเหมือนกันไม่เห็นเป็นไรรู้ว่าอะไร
ก็ใส่หมวกใส่แมสในเวลาไปเที่ยวอ่ะแต่เขาจะมาจำได้ตอนถอดเกงไง
เออ
ใหญ่
เล็กขอยแจ็ค จะรู้ละ
ตรงนี้นี่เมื่อก่อนร่มรื่นมากนะแต่ว่าเราเราต้องเอาออก
อืม
มันรก
เพราะว่า
กด
หมด
มันรก
ตุ๊กแก
กระเด็กหมดกระเด็กธาราวดีกับสวนเนี่ยไหนแพงกัน
ถ้าเราดีอาจจะอาจจะดูเหมือนดูเหมือน
อุ้ยโอ้ช็อตนี้ได้เลย
นี่เห็นไหม
ช็อตนี้ได้เลย
อันนี้ที่มึงต้องการใช่ไหม
อันนี้ชอบเลย
ไม่มีทาวดีเลย
เดี๋ยวเลิกงานวันนี้จะไปทาราบดีเนี่ยเลยี
ไม่ม บ้าไอ้แจ็คมันพูดปัญญาอ่อน
ไอ้มุมเนี้ยมุมเนี้ยผมจะเห็นในไอจีของพี่มีมุมโปรดพี่มีเลยเนี่ยใช่ป่ะ
เออทำกับข้าว
ใช่ ข้างนอก
เมนูสามีที่ชอบคืออะไรเปิดไฟด้วยนะ
ได้สิคะ
ได้
สามีที่ชอบคืออะไรเมนูนี้
ไก่ปะ
ชอบชอบ
ไก่เลย
กินไก่แล้วก็ทูน่าแซนด์วิช
กินไก่ชื่อว่า เมนูไก่อีมี่อะไรเงี้ยพี่มี่ก็จะทำไก่อร่อย
กี่ดื่มกี่ดื่มกี่ดื่ม
จริงก็จะเป็น ไม่ไม่จริง
แบ่งแยกเขาไม่รู้
เขาเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาไม่เคยไปสาบานเป็นไง
สังเกตไหมคะว่าแบบอยู่ดีก็
เนี่ยเนี่ย
กูเนี่ย
ซีเรียสเครียดซีเรียสปกติคือเฮฮาอะไรเงี้ย
อยู่ดีก็ขึ้นเห็นป่ะเห็นป่ะพี่มี่ เออ
เขาตายหายเอง
อย่าไปตามข่าวเขาบอกบ้านหลังนี้ซื้อต่อคุณยิ่งยงมาจริงไหม
คุณเอกชัย
อ๋อคุณเอกชัยที่น้องเตียงนาง
เออเรื่องของมึงแล้วกันไม่เล่นต่อไม่เล่นต่อยืดเยื้อ
โทษโทษอย่าให้หมามันกัดขาชอบพี่เอกชัยศรีวิชัยมาก
เออ
หมดเยอะไหม
หมายถึงว่าหมดกลับบ้าน
ทาราวดี
แต่เราดีไม่เคยไป
พอไปไปไปจอดปุ๊บเขาจะเอาป้ายปิดทะเบียนถูกไหมลงรถแล้วบอกกับพี่คนขับเขาว่าอะไรรอแป๊บนึง
เมื่อไหร่มึงจะหยุดสักทีเนี่ย
อุ้ยโอ้โห
ไอ้ถ้ามันไม่ตบจะเดินไปตบเอง
ตบโบเหรอหยอกหยอกนี่มุมอ่าแก้วสตาร์บัคพี่ทำไมถึงชอบ
ถ่าย ถ่ายย้ายเห็นปวกแดกนะเนี่ยปวกแดกบ้านเนี่ย
ทำไมพี่มีถึงชอบแก้วสตาร์บัคมากเลยทำไมถึงสะสมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็ชอบอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
นี่เมื่อวานเนี่ยคือเขาบอกกันนะว่า
นี่นะรู้เลยนะ
จะซื้อแก้วให้พี่มี่ไหม
จะซื้อให้จริงๆนะ
จริงเหรอ
เขาจะซื้อให้
ไม่โกหกนี่เรื่องจริง
อืม
ไม่เป็นไรพี่ชอบ
ค่ะ
เพราะเขามีเงินลูกค้าอยู่
พี่สาวก็ใช่พี่สาวไหม
อ่า ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ก็สะสมไปเรื่อยๆแบบ
ดึงมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลยเถิด
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของมันหมดเลยอ่ะ
โอ้อันนี้อันนี้ก็เพิ่งมาเดี๋ยวแจ็คซื้อให้เนี่ยตัวนี้มี
อันเนี้ยแล้วก็อันนี้เป็นอันเก่าแต่มันเป็นแบบไอ้พวก
มีอะไรจะให้แก้วสตาร์บัคเกี่ยวกับ เอฟ ซี บ้างถ้าใครเป็นแฟนคลับพี่เอมมี่เนี่ยจะรู้เลยว่าพี่เอมมี่ชอบแก้วสตาร์บัคมากนะถูกไหม
ใช่
แก้วสตาร์บัคกับสามีเลือกอะไร
สตาร์บัคสิ
เมียกูไม่เท่าไหร่ไอตัวไอตัวโยนให้นี่แหละตัวหนัก
โอ้
อ่ะนี่ก็ได้อ่ะ
อุ้ยให้จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย ประมูลนี่ประมูลทำบุญ
อุ้ยตัวนี้สวยด้วยนะเนี่ย
โอ้
เออ rainbow
โห rainbow
ของอเมริกาของอเมริกา
เอออเมริกาเนี่ย
ตัวนี้คือโคตรสวยเลยอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลยดู
อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
ประมูลทำบุญ
นี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
ทำบุญทำบุญทำบุญ
พี่อยากทำบุญที่ไหนทำบุญที่ไหนเริ่มกี่บาท
โอ้ยทำบุญก็ห้าร้อยก็พอ
ตั้งเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเริ่มที่ห้าร้อยนะ
ห้าร้อยบาทก็พอแล้ว
อ่ะทำที่ไหนฮะแล้วแต่
แล้วแต่แจ็คเลย
ธาราวดีป่ะล่ะ เอ้ยเอ้ยนี่เบอร์นะ นี่เบอร์ไงโทษไหมโทษไหม
ส่วนตัวเรารู้สึกว่าไอเนี่ยตัวธาราวดีเอ้ยไม่ใช่แก้วอันนี้
นี่ เกลือเกลือนี่กบเกลือนะ
แก้วอันเนี้ย
กบเกลือนะแต่ไปจริง
มันดูมันดูสวยมากอันนี้ดูแล้วแบบชอบเลยนะ
เออ
ก็ยังใหม่อยู่เลยยังไม่ได้ใช้เลย
เมื่อกี้บอกของอะไรนะอเมริกาฮะ
ของอเมริกาแต่ว่าเขาต้องปิดแบบเป็น
ฉีช่วยสองอ่ะสองอ่ะ ฉีช่วยอ่ะจริง
ไม่ material material ของอเมริกา
แบคทีเรียไม่ใช่มันน่าจะ
หยอกหยอก
material ของอเมริกาแต่ว่าคือเขาผลิตที่ เขาเขาผลิตที่จีน
หยอกหยอกนี่มาจากอเมริกานะครับอ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับทำบุญนะครับอ่ะเปิ๊บอ่ะมุมนี้มุมโปรดพี่เอมี่นะฮะ
อ่า อ่า
มุมโปรดของคุณซีบ้างดีกว่าพี่บาไปไหนเนี่ย
อันนี้คือห้อง
อีกห้องหนึ่งเป็นมุมอะไรอันนี้
ห้องมุมปาร์ตี้
ห้องแบบว่าเวลามีเพื่อนมา
อเนกประสงค์
แล้วก็เออ hang out
hang out hang out
เออ
แล้วก็จะมานั่งดื่มหรือว่าแบบกิน
อุ้ย
ใช่
ข้าวแล้วบางทีหลานมาก็แบบลงสระอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยนี่สวยมากมุมนี้ผมชอบมาก
เออเราก็จะแบบว่า
เนี่ยเราก็จะอยู่ตรงนี้กันแหละ
มีสระว่ายน้ำ
เวลาจริงๆแล้วเวลาแขกมาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็จะให้มานั่งตรงนี้
ก็เปิด ออกไปได้หมด
เป็นหลัก
อ๋อเวลาปาร์ตี้เวลาอะไรเห็นเหมือนเหมือนทำในไลฟ์ด้วยมีไลฟ์ตรงมุมนี้อะไรอย่างงี้ป่ะ
มีด้วยมีด้วยก็มีห้องนี้
ใช่ใช่บางทีตอนช่วงที่ work from home ที่พี่ถ่ายรายการ ปัญญาเป็นสุขไลฟ์ก็ห้องนี้แหละ
เออหรือว่าแบบบางทีศิลปะอะไรเงี้ยอันนี้พี่วาด
อ๋อ อ๋อพี่มีว่า
คือถ้าให้ ถ้าให้แบบเนี่ยก็จะเป็นนี่แหละ
เออ
อันนี้เป็นมุมโปรดของคุณคือยังไงคุณซี
ส่วนใหญ่เนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบเวลาคุยงานเนี่ยเวลานั่งที่โต๊ะแล้วมันดูจริงจังไปพี่ก็จะชอบแบบว่านั่งบางทีนั่งกับลูกค้าบางทีก็คุยอย่างนี้เลยนะคือพี่จะชอบทำงานนั่งนั่งนอนนอนบางทีพี่ก็นอนอย่างนี้เลย
อืม เออ เออมันสบายเนาะ
มันสบายมันสบายเลยอันนี้คือถือว่าเดือดนะพี่ชอบนะ
เออ แล้วเวลาสมมติอ่ะเมื่อกี้คุณบอกปาร์ตี้ถ้าง่วงทำไง
คือจริงๆมันดึงมาเป็นเตียงได้เลยนะ
เอาดีๆไหนอ่ะ
มันดึงมาเป็นเตียงได้
ไม่คือแบบเราก็จะมีแบบเพื่อน
นี่ไง
เอาหมอนออกปุ๊บ
แบบเวลามา
แล้วก็เออ
ใช่ไหม
แล้ว
นี่
อ่า
เพื่อนก็จะแบบ
นี่อย่างนี้เลย
ไม่กลับบ้านใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้
ก็นอนเลย
เอาคุณก็นอนคุยกับลูกน้องคุณปาตรงปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลย
ไม่ไม่เคยคุยกับลูกน้อง
คุยให้หน่อยดิ
คุยกับเมีย
เอาคุยกับเมียคุณเมียคุณเมียนอนนี่ปุ๊บ
ใช่ก็นอน
เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ได้เลยเหรอโซฟานี่เหรอคอนเซ็ปต์ของรายการขอของดาราเนี่ยเมื่อกี้คุณให้ของทำบุญไปแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้เนี่ยของคุณซียังไม่ได้ให้เลยจะให้อะไร
ของพี่เสีย
ไม่ถามแจ็คดีกว่าแจ็คจะเอาอะไร
คุณดูผมทุก อี พี ป่ะ
อย่าบอกนะว่า
ซื้อกระเป๋าดีออ
อย่าโอ้ยไม่เอาสิ ถ้าสมมติอยากได้เดียวจริงฉีกเสื้อให้ดูก่อน
ไม่เป็นไรมาเลย
ไม่ฉีกเลยถ้าฉีกเสื้อนี้เอาเลยจะขออะไรให้เลย
เพื่อ
แม้กระทั่งแม้กระทั่งโซฟาตัวนี้ก็ให้ถ้ามึงฉีกเสื้อนะ คือแจ็คเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำบุญมีอะไรก็จะคอยไลน์มาบอกอยู่
ทำบุญเยอะเออ
อืม
แล้วแจ็คส่งมาปุ๊บไม่มีสักครั้งไหมที่ปฏิเสธ
ไม่มี
ไม่มีเลยโอนทันทีเลยใช่ไหม
อืม โอนเลยก็เนี่ยฉายาถึงบอกว่า
เออโอน
ซีนี่ถ้าไปทาราวดีได้กระเช้านะ
เนี่ยอันนี้ไม่ดีแล้ว
อ้าวเคยได้กระเช้ากลับบ้านมั้งล่ะนั่นแหละคือกระเช้าที่เขาไปครบรอบอาทำบุญโซฟา
เอาโซฟาตัวนี้เหรอ
มึงเอาเอาโซฟาเลยเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่คุณ
อันเนี้ยพูดจริงๆนะยังใช้ได้ไม่นานเลย
เออ
นี่ยังใหม่อยู่เลยเอาแจ็คดูดิมันยังไม่ยับเลย
นี่เหมือนเหมือนเหมือนแกล้งแล้ว
เอา เอางี้ถ้ามึงขนกลับได้มึงเอาไปเลย
ให้อะไร
โซฟาถ้าสมมุติขนไม่ได้มึงต้องเอาของกลับมาให้กูแล้วมึงเอาของมาให้กูอย่างหนึ่งนะ
ได้จัดไปมาดิ
เอาจริงเหรอแจ็ค
เออก็คุณใจแล้วคุณให้โซฟา เอฟ ซี อ่ะ
นี่ซื้อมาหมื่นสี่นะพูดจริงแจ็คอย่าทำเล่นเงาจริงเหรอเนี่ย
หมื่นสี่พันเก้าร้อยถูกไหมในคอนเซ็ปต์ถูกไหม
ใช่ประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยถ้าจำไม่ผิดนะ
เออ แล้วคุณจะประมูลเท่าไหร่ถ้าช่องผมประมูลแพงเนี่ย
ห้าร้อย
ประมูลโซฟาห้าร้อย
ห้าร้อยบาททำไมอ่ะแพงไปเหรอ
จะบ้าเหรอทำบุญต้องโซฟาต้องเท่าไหร่
โอ้โห เบาไปเลยนะแก้วกาแฟ
เออทุเรศ
แก้วกาแฟเบาไปเลย
เห็นเอ้ย
แล้วแพงกว่าโซฟา
ไว้ ไว้ไว้หน้าเมียบ้าง
ห้าร้อยบาทนะครับโซฟานะครับราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย ที่คุณซีและคุณเอมี่รักมากๆนะครับ
โอ้ยแจ็คไอ้เหี้ย
ซื้อมาจากคอนเซ็ปต์นะครับย้ำนะครับคอนเซ็ปต์นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ดีมากๆนะครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
วันนี้ขอของดารานะครับก็ต้องบอกเลยว่ามาบ้านพี่ซีพี่เอมี่เป็นบ้านที่อบอุ่นมากๆหลังใหญ่แต่ความสุขที่นี่คือแบบว่าครบรสมากๆเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยฝากหน่อยฝากหน่อยพี่เอมี่ในอนาคต
อ่ะ โอ้ย
YouTube มีผลงานอะไรไหมครับพี่ซี
ก็มี Now You See Me ของกันและกันนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมีของพี่มี่ด้วยของพี่ซีด้วยเดี๋ยวติดตามกันนะคะ
อ่า อ่า
ตามได้เดี๋ยวพี่มี่เขาจะมีครัวกลางของโอเลียมี่เนี่ยเสร็จแล้ว
เออ
เออ
อนาคตเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่ามีคอร์สมีอะไรก็เดี๋ยวว่ากันไป
มีการสอน
เออ
มีสอนทำขนมมีอะไรเดี๋ยวพี่มี่ก็จะไปทางนั้นแล้วก็มีรายการทำขนมของเอ้ยทำกับข้าวของพี่มี่
อืม เออ
ส่วนของพี่เนี่ยก็ มีนาวิซีมี่นี่แหละแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นชื่อรายการชื่อว่า Sing with Me
สิ่งไม่มี I can see เลิกยังตอนนี้
นี่เอง
I can see
ไอกันซีไม่ใช่กูรายการกูยัง
โอ้โทษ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 เบอร์เนี่ยเออขอของดารา อี พี นี้นะครับหมดแล้วนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับผมพี่เอมี่พี่ซีได้นะครับผมทั้ง Instagram ไอ จี โซเชียลต่างๆและก็รวมถึงในทีวีด้วยนะครับผมแล้วก็ของที่เขาเอาไปทำบุญเนี่ยแจ็คเนี่ยจะเอาไปทำบุญทั้งหมดจริงๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขนของไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องคุณซีคุณเอมี่แล้วก็ช่องของแจ็คแฟนฉันด้วยจะล้าน sub แล้วนะครับผม
ว้าว
ถ้าล้าน sub เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวบอกกันเลยจัดเต็มแน่นอนดีไหมพี่
ไปเลี้ยงเลยปิดธาราวดี
นี่เอาเลยนะ
ธาราวดีปิดไปนานแล้วแล้วก็
เริ่มแล้ว
อ่ะรู้ด้วยว่าปิด
รอ ก็ไอ้พวกนี้มันพูดอยู่ตลอด
ไม่จริงอ่ะทำไมรู้อ่ะอ่ะแล้วถ้าพูดแล้วไม่เห็นพูดให้มี่ฟังเลยทำไมต้องพูดให้พี่
จริงๆไอ้พวกนี้มันพูดอยู่
อ่ะ
ซีฟัง
ไม่ดีนะครับอันนี้ก็เขาเคลียร์กันเองนะครับไปก่อนนะครับซีธราวดีครับคุณไปเคลียร์เขาครับไปเลยครับ
ไม่ถ้าคนไม่ได้สนใจมันก็ไม่รู้หรอกว่าปิดไม่ปิดอ่ะกระชงกระเช้านี่คิดนะกระชงกระเช้าที่ได้มาทั้งหมดอ่ะ
ใช่ มันควรจะหยุดได้แล้ว
เนี่ย
งานเงินอีเวนต์อะไรก็ไม่มีกระเช้ามาจากไหนวะ
คุณซีเดี๋ยวต้องหลบนะใส่แมสหน่อยฮะคุณซีใส่แมสแล้วก็ใส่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 หมวกครับเดี๋ยวขึ้นลิฟต์เลย
เนี่ยกูจะบอกให้นะพวกเนี่ยเวลาพูดอะไรเนี่ยมึงกลับไปก็ไม่มีอะไรกูเนี่ยจะซวยเอา
คุณซีธราวดีมากครับสวัสดีครับ
เขาก็จะเชื่อนะเนี่ย
ไม่ก็มันมาจากพี่รุธของเมนนี่อ่ะแต่ถ้าเมนนี่ไม่มีพี่รุธอ่ะมันก็ไม่ไม่รู้สึกหรอก
พี่รู้แหละ เขาก็ทำหน้ารับมุกไอ้แจ็คไปไม่มีทำพิรุธอะไร
ไม่จริงอ่ะ มา